ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนังคุงบอมแล้วไปชมกันเลย อ่า ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม ResidentEvil สอง เอ้ย ไม่ใช่ ResidentEvil Village อี พี สอง กันนะครับผม ตอนนี้บ้านเมืองเรากำลังไฟไหม้แล้ว ตอนนี้เราก็ต้องหาทางไปที่ปราสาทนั้นให้ได้ก่อน โอ้โห กูจะเดินไปทางไหนวะเนี่ย ไม่มี guideline บอกกูเลย ให้ตายเถอะ เฮ้ย อุ้ย มีถังน้ำเอ้ย ถังระเบิดเฮีย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกูฟันปั๊บจะระเบิดใช่ไหมถังระเบิดโจมตีถังสีแดงเพื่อทำให้ระเบิด อุ๊ย อะไรอะป้า
In life and in
ทั้งยามเป็นและยามตาย
glory.
เรามอบความรุ่งโรจน์
Uh, hello?
เออฮัลโหลคุณ ไม่ควรออกมาอยู่ที่นี่นะมันไม่ปลอดภัย
You shouldn't be out here. Not safe. What the hell?
อะไรกัน
Hey, can you hear me?
นี่ได้ยินผมไหม ป้าหูตึงมะเนี่ย เธอนี่เองพ่อของเด็ก ไม่ใช่ไม่ใช่ กูไม่ใช่พ่อของเด็ก
Hey, wait.
เด็กเหรอนี่เดี๋ยวสิหมายถึงโรสเหรอ
You mean Rose?
โรสอยู่นี่งั้นเหรอ โรสโรส ใช่
She is in great danger.
เด็กกำลังตกอยู่ในอันตรายมาก
Miranda brought
ตั้งแต่คุณแม่มิรินดาพาเธอกลับมา ที่หมู่บ้านของเราก็ตกอยู่ในความมืดมิด
The monsters?
พูดอะไรของคุณน่ะสัตว์ประหลาดเหรอ นั่นไง ปราสาท
Castle Bell heralds
ระฆังปราสาทประกาศถึงอันตราย พวกมันกำลังมา
Wait,
ไม่ เดี๋ยว ก่อนรถอยู่ไหน
where's Rose?
อีป้าบอกกูก่อน
Who's Mother Miranda?
The bell tolls for us all.
คุณแม่มิรินดาคือใคร ระฆังดังขึ้นเพื่อเราทั้งหมด พวกมันมาอีกแล้ว ฮ่าฮ่า อะไร อีป้ามึงหลอนวะเนี่ย รถอยู่ที่นี่เหรอ ไม่นะ เราต้องตามหารถ ขอชักแม็กก่อน กูขอยิงอีป้านี่ก่อนเลย อีป้าไหนไงเจอแล้วเจอแล้วโผล่หัวมาแล้วกูยิงแน่เลย มาเอาเฮ้ยป้าไปไหนแล้ว เฮ้ย เอ้า ป้า ป้าแม่งหายไปแล้ว นี่ยิงขู่แม่งทีนึง ไปดีกว่า ไปดีกว่าครับผม โอ้โห ตอนนี้เราก็ อุ๊ย มาในสถานที่แปลก อุ๊ย เจออะไรด้วยรูปปั้น เจอสถานที่แปลกใหม่ด้วย มีแผนที่ด้วยนะครับผม โอเค ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปไหนวะ เฮ้ย เจออะไรเนี่ย น่าหนุก เราสังเวยแพะและ การปัดเป่าเพื่อสิ่งนี้เพื่ออ่าสิ่งนี้อ๋อ เพื่อปกป้องหมู่บ้านเหรอ เออช่างแม่งเหอะ ไม่เกี่ยวกับกู ไป อุ๊ย ประตูอะไรอ่ะ อุ๊ย โอ้โห ปีศาจเหรอ ปราสาทดี ดี ดีเลยวะเนี่ย อืม ดูเหมือนบางอย่างอาจพอดีกับรอยบุ๋ม อ๋อ แสดงว่าเราต้องไปหาเหรียญเพื่อมาเปิดประตู โอเค อุ๊ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย ตาหญิงพรหมจรรย์ อ่า ได้แล้ว อ้าว ทำไมอยู่ง่ายอย่างเงี้ย อ๋อ นี่แผนที่ ภัยพิบัติท่วมถมหมู่บ้าน จงตามหา โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องไปตามหาอยู่ดี นั้นเดี๋ยวเราไปสำรวจกันก่อนดีกว่า โห ทำไมโอ้โหมีอีกาด้วย สถานีที่นี้ปกปิดมืดด้วยหิมะนะฮะ มันอาจจะเดินยากนิดนึงไม่ยากนิดนึงโคตรยากเลย โอเคครับฟาร์มของไปยาวๆวิมีอะไรด้วยอ๋อปิดประตูได้โอเค ชักแม็กก่อนตอนนี้เรามีสิบนัดกับอีกสอง โอเคครับสิบสองนัด หวังว่าคงจะรอดไปถึงปราสาทได้นะ ไปกันดีกว่าเฮ้ย เจอบ้านด้วยอุ้ยเจอบ้านคนต้องเข้าไปโด้ของหน่อยแล้วล่ะจังหวะนี้ทีประตูแม่งเลยอ้าวเฮียผลักเฮ้ยปิดประตูละขอร้องเอ้า เจอคนอยู่ที่นี่ด้วยฮะนี่คุณมาทำอะไรตรงนี้น่ะ เอ้าเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยดูระแวงระแวงมันจะมีดแทงกูบ่เนี่ยเฮ้ยถอยไปนะชิบหายลูกซองจ่อกูเลย
Whoa.
อ้าวมีดเหรอไอ้เหี้ยกูเห็นมีด
Not gonna hurt you.
<laughs> กูเห็นมีดเป็น ลูกซองเดี๋ยวนะ
I'm just glad to see normal people at last.
ผมแค่ดีใจที่เห็นคนปกติสัก ทีน่ะ
Have you seen any other survivors?
เห็นผู้รอดชีวิตคนอื่นบ้างไหม ไม่ ทุกคนอยู่ในบ้านของลุยซ่าน่ะ
They're all in Louisa's house, and she's not answering in the
แต่เธอไม่ตอบแถมประตูก็ล็อกอยู่เงียบหน้านางหนูเขาเป็นคนนอกนะ อ้าวกูเฮ้ยเสียงอะไรอะ
Shit, we're sitting ducks in here.
บ้าจริง
Can your old
เราได้แต่นั่งอยู่เป็นเหยื่ออยู่ที่นี่พ่อคุณเดินไม่ได้งั้นหรือ ไม่สัตว์ประหลาดตัวหนึ่งทำเขาบาดเจ็บน่ะ
He's lost a lot of blood.
เขาเสียเลือดมากเราต้องเข้าไปอยู่ในบ้านของลุยซ่านะ เงียบ
Must be a way inside.
เงียบ ต้องมีทางเข้าไปด้านในสิอยู่ตรงนี้เงียบๆนะอย่าขยับจนกว่าผมจะเปิดประตูได้โอเคไหม เราต้องพาพ่อของอีเด็กนี่ไปบ้านของลุยซ่านะฮะบ้านของลุยซ่าคืออะไร ไหนบ้านของลุยซ่านี่เหรอ ประตูปิดประตูอยู่นี่ว่าเอาไงดีปีนไปเลยไหม เฮ้ยเดี๋ยวนะหาทางก่อนเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเข้าไปสำรวจอ๋อนี่ไงประตูโอ้โห ขอฟาร์มของก่อนละครับโอเคครับแม็กกระสุนเพิ่มแล้ว นี่ไงข้ามไปได้ปะเอ้ยอะไรด้วยต้องใช้ไอเทมแบบอื่นโอเคครับไม่เป็นไรนี่ไงอ๋อปีนอย่างนี้เลยเหรอ ได้ดินปืนมาด้วยหนึ่งอันโอเค อ้าวปีนได้แล้วอ่ะอย่างง่าย นี่ไงบ้านของลุยซ่าเปิดประตูเลยเปิดไม่ได้เหรอมันล็อกจากอีกด้านโอเคครับมันล็อกอยู่จากด้านในด้านนอกเปิดไม่ได้ต้องให้ สองคนนั้นเข้าไปอ๋อต้องไปพาสองคนนั้นเข้าไปก่อน เฮ้ยอะไรเนี่ย ตาชิ้นหนึ่งอยู่นั้นเอาน็อตอ๋อต้องไปหาน็อตมาเปิดประตูที่นี่อีกโอ้โหเจริญพร นี่ไงมีอะไรปะเนี่ยในนี้ หุยเหี้ยน่ากลัว สารเคมีเหลวโอเคครับไม่น่าเกี่ยว ไป อีกสองคนนั้นต้องพาบอกว่า ออกมาตรงนี้เหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะประตูนี้เปิดได้ปะ อ๋อนี่ไงเปิดได้โอเคครับมันเปิดจากข้างในเรียบร้อย อ่า
Come on, it's
มาเร็ว ทางสะดวกแล้ว เร็วเข้าเดี๋ยวปีศาจก็มาแดกมึงหรอกเร็วๆเย้
Took you down.
ใช้เวลานานชิบหายเลยอ้าวกูตีนะมึงกูไปโอ้โหกูไปแค่สองนาทีเองมั้งเนี่ย เรื่องมากจริงๆที่เดี๋ยวปล่อยแม่งไว้ข้างนอกนั่นแหละให้ซอมบี้มาแดก โอเคครับ ขอบคุณกูด้วย
Not used to relying on other
เขาไม่คุ้นกับต้องการพึ่งพาคนอื่นอ่ะขอโทษด้วยนะไม่เป็นไรหรอก ฉันรู้นะว่าพ่อนายมันปากจัด เราจะปลอดภัยที่นี่ใช่ไหม
Safer here than out there, that's
ปลอดภัยกว่าอยู่ข้างนอกแน่นอนล่ะก็มันแน่อยู่แล้วสิ
Hey,
นี่คุณรู้อะไรเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่บ้างไหม
Make any sense.
ไม่สมเหตุผลเลย คุณแม่มิลินดาปกป้องเราเสมอ
Protected us.
ไม่มีใครตอบ มาช่วยฉัน เอ้า ไม่มีใครตอบเหรอ อุ้ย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 ตายแล้ว ตายแล้ว ตายแน่มึง มึงตายตรงนั้นแหละ
We have to get inside.
เราต้องเข้าไปข้างใน ก็เปิดประตูเข้าไปสิ เปิดประตูเข้าไปสิลุง ลุง มึงปากหมาใช่ไหมเมื่อกี้ ยิงแม่งเลย
Just hold on a bit longer, Papa.
เนี่ย ยิงไม่ได้ ยิงไม่ได้ โอเค อือหือยิงได้เลยตรงหัวนี้ ไปครับ ขอประตู เรามีใครอยู่ไหม
Maybe a familiar voice.
อ่าเป็นเสียงที่คุ้นเคย อ๋อ ต้องเป็นเสียงของผู้หญิงคนนี้
Open up, it's me, Elena!
ลุยซ่าเปิดหน่อย ฉันเอง เอเรนานี่ไง โอ้โห มาพร้อมกระบอกปืน หยุดตะโกนได้แล้ว เดี๋ยวสัตว์ประหลาดก็แห่มาพอดี ไอเด็กเหี้ยนี่ อยู่เนี่ยไอเด็กเยอะเขาเป็นเพื่อน
Father,
ถอยไปนะ
for God's sake, Julian, let us
ให้ตายสิยูเนียน
No, they'll smell the blood.
ให้เราเข้าไปนะ
They'll endanger us all.
ไม่นะ พวกมันจะได้กลิ่นเลือด
here.
พ่อฉันกำลังตายอยู่ตรงนี้นะ
Problem.
นั่นมันไม่ใช่ปัญหาของกู เกิดอะไรขึ้น คนพวกนี้อยากพากันมาคนกำลังจะตายเข้ามาในบ้านเราอะ
People are our
ฟังนะคนเหล่านี้คือเพื่อนของเรา
Go inside.
มาเถอะเข้าไปข้างในทางนี้ ไอ้ที่นี่กลายเป็นหมาเลย ออกไปไอ้สัตว์มันต้องมาจ่อกู คุณไม่ใช่คนในหมู่บ้านนี้นี่ เออ ไม่ ผมชื่ออีธาน อีจาน
Julian, go make yourself useful and check.
ยูเรียนทำตัวให้เป็นประโยชน์แล้วไปเช็คอีกรอบๆหน่อย สิ
I said go!
บอกให้ไปไง นี่เก๊กถือปืนใส่คน ไอ้เด็ก ถ้าเอเลน่าเชื่อใจคุณ ฉันก็เชื่อได้ด้วย เข้ามาสิ อีธาน
Come inside, Ethan.
Come on baby เดี๋ยวพาไปดูคุกกี้เสี่ยงทายนะจ๊ะ ไป โอเคครับ โอ้โห บ้านชอบเลยครับ
The others.
กูต้องขโมยของไปสักหน่อยแล้วล่ะนี่เห็นของไม่ได้ เอ้ย มีจุด save ด้วย save save ก่อน โอเค ครับผม save แป๊บ อ่า เรียบร้อยครับ save แจ่ม save นี้ด้วย อืม save สองอันเลย เผื่อหายเพราะหายกูขี้เกียจเล่นใหม่ นานชิบ ลุยซ่าพวกมันกำลังพังเข้ามาแล้ว เอาอะไรวะเนี่ย เอาปศุสัตว์ไปมากขึ้นอีก ถ้าเป็นอย่างนี้ฉันว่าคงไม่รอดแน่นอนละ มีอะไรด้วย รูปภาพเหรอ เฮ้ย ขอดูรูปหน่อยสิ เป็นรูปปราสาทนะฮะ อ๋อ นี่คือรูปที่เราเดินผ่านมาหมู่บ้านเมื่อกี้ที่มีรูปปั้นตรงกลาง อันนี้อะไรวะเนี่ย แม่งเหมือนเหมือนกันหมดเลยเว้ยมองไม่เห็นแล้วไม่ดูแล้ว ไปดีกว่าครับ ทางนี้ เฮ้ย ทางไหน ทางนี้ อ๋อ โอเค โอ้โห อีป้ากูถือมีดฟันขนาดนี้มึงไม่ตกใจได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย ป้า ป้าสนใจผมหน่อย ป้าสนใจผมด้วย เฮ้ย เปิดประตูแล้ว
Come inside, the others are waiting.
เข้ามาสิคนอื่นรออยู่ โห เต็มเลยเมื่อกี้ โอ้โห มึงชุมนุมอะไรกันเนี่ย นี่มันอะไรวะเนี่ย คนนอกแกจะทำให้เราตายห่างกันหมดนะ เงียบหน่อยแอนตอน
Leonardo and Elena.
เขาช่วยเอเลนากับโอโลนาไว้นะ โบโลนา กูเกือบพูดว่าโบโลนาอะไรเมื่อกี้ เชิญเลยอีธาน นั่งก่อน
Is this all that's left?
เหลือกันแค่นี้เหรอ จากทั้งหมู่บ้านเนี่ยนะ เหลือกันแค่นี้นะ เหลือกันแค่นี้เหรอ ไม่มีใครเหลือแล้วไอเด็กเหี้ย มึงดู นางแพทย์สยาไร้ค่า นางจอมโง่ข้ามควร ร้องไห้ไม่หยุดหย่อนทั้งวันทั้งคืน กูไม่ไหวแล้วไอเด็กเหี้ยเอ้ย แล้วก็แก แกพาผู้ชายโชคเลือดกับคนนอกเข้ามาในนี้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นงั้นเหรอ แล้วหวังว่าทุกคนจะปลอดภัยเหรอเนี่ย ไม่มีหรอกความปลอดภัยน่ะ เจ้าพวกน่าสมเพชทุกคนด้านนอกจะต้องถูกฉีกเป็นสองซีกแล้ว และพรุ่งนี้ กระดกเหล้าแป๊บกระดกไวตามิลโอเค พรุ่งนี้เราจะตายหากันหมดเหมือนไอ้สามีของเธอไง
Just like her damn husband.
หยีเดี๋ยวฟาดด้วยนมเปรี้ยว
That's enough!
หยุดคำควรสักทีได้แล้ว
This house has protected my
บ้านนี้ ปกป้องครอบครัวฉันมาหลายชั่วรุ่นนะ
and drunk or
จะเมาหรือไม่เราก็ต้อนรับทุกคน
welcome.
และทุกคนจะปลอดภัยในนี้โอเคไหม หยีมาจับกู เอาไงก็เอาหยีแม่ง
Please
ใครก็ได้บอกผมทีว่าเกิดเรื่องอะไรบ้างขึ้นที่นี่เนี่ย เราไม่รู้เราเป็นหมู่บ้านผู้ศรัทธาแห่งความเงียบสงบ
One day we were quiet, devout, and the next,
และจู่ๆสัตว์ประหลาดก็โผล่ขึ้นมาโจมตีเรา
monsters attacked us. And they
และพวกมัน พวกมันมากันไม่หยุดหย่อน
kept coming.
เดี๋ยวสิลุยซ่าสามีคุณอยู่ไหนหรือว่าพวกมัน
Did they?
แดกไปแล้วใช่ไหม <laughs> ไม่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 เขาอยู่ข้างนอกที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
Somewhere. He, he went to get help.
ไป เขาจะพาคนทั้งหมดมาช่วยใช่นั่นแหละต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
That's it. He, he went to fetch help.
อ้าวป้าน่าจะเพ้อแล้วล่ะเขาต้องไปตามคนมาช่วย
Let us pray.
เรามาภาวนา เพื่อเขาและทุกคนกันเถอะ
Good idea.
เป็นความคิดที่ดีมา มามารวมตัวกัน
Gather.
อะไรวะเนี่ยอ๋อนี่ต้องมาชุมนุมพิธีใช่ไหมเนี่ย จับมือจับมือแล้วจับมืออ่ะจับมือโอเค โอเคพวกเราเรามาชุบผู้ยิ่งใหญ่โปรดฟังเสียงของเราเป็นหนึ่งเดียวในความเลื่อมเลื่อมใสของเรา เราร้องหาท่านจากห้วงแห่งมืดมิดนิรันดร์โปรดนำทางสู่อุ้งมือแห่งชะตากรรม เพื่อพระจันทร์เที่ยงคืนลอยอยู่บนปึกดำปีกดำเหรอเราจะมอบเครื่องสังเวยและรอให้แสงสาดส่อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยขากูทั้งยามเป็นและยามตายเรามอบความรุ่งโรจน์คุณแม่มิเรนดา โอ้ยเดี๋ยวนะโไม่ไหวแล้วท้องกูปวดขี้เลยโอ้ย
Be ready.
ตอนนี้น่าจะพอแล้ว
Come help me, Elena, please.
มาช่วยฉันหน่อยเอเรนา
That prayer. I've heard it
บทสวดนั้นผมเคยได้ยินมาก่อนนะมีหญิงชราคนหนึ่งอยู่แถวสุสานด้วย แต่เขาหนีไปแล้ว หมายถึงยายเกณฑ์นั่นน่ะเหรอยายโง่นั่นสติฟั่นเฟืองจะตาย
There is wisdom.
แต่ในความอุทิศตนของเธอมีผู้ปัญญาอยู่ในนั้น
Hope it protected her.
และฉันหวังว่ามันจะปกป้องเธอได้อย่างที่มันควรจะปกป้องเราด้วย โอ้ยเจ็บโอ้ยอยู่ดีๆก็ปวดไส้ติ่งอ่ะโอ้ยไม่ไหวแล้วเอ้ย ทำอะไรของแกน่ะ
What's wrong?
เฮ้ยลีโอนาร์โดเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณโอเคไหมชิบหายแล้วไฟไหม้ โอ้ยโอ้โหโอ้โหปังตอสับกลางโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหโดนโอ้โห เละเลย เชี่ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยเอาปืนมาแล้วอีธาน ไม่เอเลน่าถอยไป ไม่ปล่อยฉันนะปล่อยเหี้ยอะไรแล้วเมื่อกี้มันฟังปังตอใส่ผู้หญิงไปแล้วโอ้โหไฟไหม้เละอ้าวโดนแดกอ้าวชิบหายแล้ว โอ้โหกัดคอเป็นแวมไพร์เลยทีนี้ กูเอาไงเอ้ยยิบหายแล้วหล่นอยู่ในท่อ ชิบหายปืนปืนปืนอีธานยิงเออนี่แหละกูมาแล้วยิงหัวหัวกูเน้นแต่หัวอ่ะชิบหายแล้วโดนแดกจนได้ เดี๋ยวนะกูเพิ่งเริ่มเกมกูให้กูตายตรงนี้ไม่ได้นะไอ้สัตว์ออกไปเอ้ยดิ้นอีธาน โอ้โห ลูกซองมาจากไหนวะเนี่ยโอ้โหดังปั้งเลย เอเลน่าโอ้โหเอเลน่าปืนลูกซองมายิงเองนะครับเนี่ย ก็บอกว่าไม่ไงโอ้โห สองนัดเน้นๆลากหัวคมๆพระเจ้าช่วยหนูขอโทษครับพ่อโอ้โหยิงไปขนาดนั้นแล้วเพิ่งมาขอโทษ
I'm so sorry, Father.
Isn't your father anymore.
เฮ้ยนั่นไม่ใช่ของพ่อของคุณแล้วนะคุณทำถูกต้องแล้วนั่นมันกลายเป็นเอเลี่ยนสัตว์ประหลาดไปแล้ว นั่นแหละโดนไฟคอกไปเลย
Elena! Elena!
เอเลน่าไม่คุณทำอะไรไม่ได้แล้วโอ้โหมึงคนยิงออกไปขนาดนั้นมึงยังไงไปช่วยอีกไอ้เด็กเหี้ยนี่
Place is collapsing!
นี่ที่นี่กำลังจะถล่มถล่มลงมาไป โอเคครับปิดประตูไว้ด้วย เฮ้ยตอนนี้เราอยู่มาอยู่ในโรงรถเหรอ คุณช่วยเขาไม่ได้เขาจับไปแล้วนะ
Leave me alone.
อย่ามายุ่งกับกู ไม่เราจะออกไปจากที่นี่ด้วยกันโอเคไหมเอเลน่า
We're getting out of
โอเคตอนนี้เราอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะฮะไฟกำลังไหม้ด้วยต้องออกไปจากที่นี่ quest ภารกิจหนีออกจากบ้าน โอเคครับเดี๋ยวขอมีอะไรกินไหมเนี่ยหิวเดี๋ยวนะ สมุนไพรโอเคมีสมุนไพรให้กิน เดี๋ยวต้องเอาไป craft เป็นยาเดี๋ยวนะตอนนี้มีอะไรในลิ้นชักไม่มีอะไรเลย มีซุปซุปหน่อไม้ แล้วก็มีอะไรด้วยเฮ้ยอ๋อมีเหรียญ ห้าร้อยห้าร้อยเลยอ่ะ ถ้าคุณอ๋อต้องใช้ไขควงเหรอไขควงอยู่ไหนอ่ะ อ๋อนี่ไง ได้อะไรมาด้วยวะ แล้วก็มีของให้ฟาร์มเต็มที่เลยนะฮะ เฮ้ยมีในตรงนี้ด้วย โอ้นี่ไงกุญแจรถเจอแล้ว อะไรต้องซูมเอานี่ไงต้องเปิดนี่ก่อนอ่าเปิดได้แล้วครับอ่าเราได้ไขควงมาแล้วตอนนี้ก็ไปไหนต่อ ไขควงไขควงไขควงมาแล้วจ้า
The fire's moving fast.
สวยแล้วไฟลามไวมากเลย นี่ไงกุญแจได้กุญแจมาแล้วนะฮะ มาขับรถโอ้โหถึงเวลาเบิ้ลเบิ้ลแล้วเบิ้ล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 
What are you thinking?
Step back.
คิดอะไรของคุณน่ะถอยไปเราใช้ไอ้นี่หนีออกไปไม่ได้เอ้ยออกไปได้
We can't bust out with this.
<laughs> ไม่ได้ จังมันมาเอเลน่าขึ้นมาสิ ไปครับ ทางไงเนี่ย เหยียบคันเร่งโอเคครับเหยียบคันเร่งแล้วว่าไงต่อ อ๋อไปแล้วเย้ชนโอ้โหจะชนรถพังออกบ้านออกไปเลยเนี่ย รถมึงต้องแรงขนาดไหน ไป สามเบิ้ลเย้ โอ้โหทะลุแล้วทะลุแล้วไอ้เหี้ยเลยเลยโอ้โห เออรถคว่ำรถคว่ำไอสัตว์นั่นไงเรียบร้อย <laughs> อีธานคุณเป็นอะไรหรือเปล่า
Ethan, are you all right?
I'm fine.
ผมไม่เป็นไรผมจะขึ้นไปอีก
The fire. There isn't any time.
ไฟโอ้โหไม่มีเวลาแล้วไฟจะไหม้แล้วชิบหาย เอาไงดีวะเนี่ยทางเดียวคือต้องขึ้นโอเคโอ้โหบันไดแม่งไม่ค่อยน่าขึ้นเท่าไหร่เลยไป ยุบต้องขึ้นแล้วล่ะเอลิน่าคว้าไว้นะเร็ว ขึ้นมานั่นแหละดีมาก ขึ้นไปเลยเออโหมึงเดินชิวไปยังวะไปเลยขึ้นไปเลยเร็ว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 ไฟไหม้แล้วรอดูเฮียอะไรนะไป
Breathe in the smoke.
ไม่ต้องห่วงแล้วพยายามอย่าสูดควันเข้าไปล่ะฉันรู้ขอบคุณนะอีธานคุณเป็นคนใจดีมากเลยอ่ะ กูไม่ได้ใจดีกูจะมาตามหาลูก
I hope your family is safe.
โอเคหวังว่าครอบครัวคุณจะปลอดภัยนะ ผมก็เหมือนกันเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหไม้ โอ้ยไม้ทะลักแล้วไปเร็วเร็วเร็ว มาเถอะมันต้านไปได้ไม่นาน นั่นไงเจอหน้าต่างแล้วครับแสดงว่าเราต้องปีนออกไปนั่นไงทางนั้นทางออกของเรา ขอบคุณสวรรค์
But what then?
แล้วไงต่อ
Village is still full of monsters.
หมู่บ้านจะเต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดนะ
Can't fight them. There's
เราสู้พวกมันไม่ได้หรอกพวกมันมีกันเยอะเกินไปนี่อย่าพูดแบบนั้นสิ
Find a safe house to put you in.
เราจะหาที่หลบภัยให้คุณจนกว่าผมจะเจอลูกสาวโอเคไหม
Castle.
ผมมีลางสังหรณ์ว่า
That place is full of nothing but
ไม่ ที่นั่นไม่มีอะไรนอกจากเลือดและความตาย
And I don't want to be alone while you're...
และฉันก็ไม่อยากอยู่ที่นี่คนเดียวเวลาที่คุณ
Father?
Elena, no. That's not
เอเลน่าไม่นะนั่นไม่ใช่คอกูอีกต่อไปแล้วเอเลน่าอย่า
Said my name.
เขาพูดชื่อของฉันด้วยฉันต้องไปหาเขาแล้วล่ะเดี๋ยวนะมันไม่ปลอดภัยชิบหายแล้วไม้ลวก เอเลน่าจับมือผมไว้เอเลน่า
Stay there.
ตรงนั้นนะเดี๋ยวผมไปรับรอก่อนเอเลน่ายื่นมือมาเร็ว
Ethan, go.
อีธานไปซะ
Save your daughter.
ไปช่วยลูกสาวของคุณนะเอเลน่าอย่ายอมแพ้นะส่งมือมาเร็วๆส่งมือมาให้ผม เอเลน่ากูว่าแล้วเรียบร้อย โอ้โหเอเลน่ากลายเป็นไก่ย่างห้าดาวไปแล้ว โอ้โหอร่อยเลยทีนี้ ทำไมทุกคนต้องมาตายต่อหน้าฉันด้วย นี่มันนี่มันมากเกินไปแล้ว อ้าว อีธานโดดลงไปเลยเพื่อนโดดลงไปเลยรับรอง สะท้านใจ แสบตูดไปเลยดีกว่าโอ้ตัวนี้มีอะไรฟาร์มไหมฉันไม่เข้าใจเลยอะ โห กูจะไปทางไหนดีวะเนี่ย
This place is
โอ้โหที่นี่มันบ้าเกินไปแล้ว
Why the fuck is this
เกิดเรื่องอะไรบ้าขึ้นอีกแล้วอ้าวโอ้โหอีธานมือมึงเจ็บมึงก็เอาไปทุบหน้าต่างเล่นให้ตายเถอะ บ้าเอ้ยเออโอ้โหโดดมาอย่างเท่อย่างไรซุปเปอร์ฮีโร่ ไปครับโดดโอ้โหโดดมาไม่กระทบกระทานอะไรเลย นี่เราได้ไขควงมาแล้วครับเปิดนี่กุญแจไขควง เรียบร้อยเอาเฮ้ย อีธาน อ๋อเปิดแล้วครับได้หินมาแล้วเรียบร้อยเย้ เปิดประตูนี่โอเคครับเปิดประตู ไปไปใส่ประตูดีกว่าเฮ้ยนั่นใครหยุดนะคุณแม่มิรันดา นี่เอ้ยอะไรอะ เอา ไปแล้ว นั่นมันนั่นอะไรน่ะ เฮ้ยไปไหนแล้ววะเอ้ยศพอยู่นี่นี่หว่าอยู่ไหนแล้วเอาเฮ้ยศพหายเฮ้ยศพหาย เมื่อกี้เห็นมันโยนคนลงมาตรงนี้ไปดีกว่าครับผมตามคุณแม่มิรันดาไป ย่าเอาติดที่อะไรติดติดคือไปครับ อ๋อนี่ไงเจอแล้วเอ้ยนี่มันอีป้านั่นนี่หว่า ความตายใช่ความตายมาเยือนทุกคนแล้ว อะไรของมึงวะเนี่ยป้าป้า ป้าป้าเอ้ยนี่ฟันแม่งป้าเออโอ้ย ป้ามายืนอะไรตรงนี้เนี่ย หลายรอบแล้วนะนี่มานะนี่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 ฟันแม่ง เดี๋ยวนะต้องไปเปิดประตูตรงไหนวะเฮ้ยหลงประตู หุยจริงไงนี่ประตูนี้เปล่าไม่ใช่เฮ้ยเปิดได้ปะ อุ้ยนี่ไงเราได้หินมามันล็อกอยู่เออกูรู้ เดี๋ยวนะ ประตูไหนวะอีป้าพากูไปประตูนั่นที เฮ้ยนั่นปะวะเอ้ยนั่นไงเจอแล้ว นี่ไงผมเจอแล้วประตูเอาเลยเปิดนั่นแหละ นี่ไงเอาเลยครับใส่ไปเลยหัว เอาอ๋อต้องหมุนอีกเหรอเนี่ยเฮ้ยนี่ไงโอ้โหพอดียังพอดียังโอเคสวย เอ้าเหลือขาดอีกอันหนึ่งโอเคอันนี้พอดีเลย หมุนก่อนแป๊บเฮ้ยหมุนทางไหนวะเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะใช่ป่าวะไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆขนาดไม่พอดีเอ้า ทำไมอะ หมุนไม่ถูกรูปอ๋อนี่ไงถูกแล้วถูกแล้วดีไงอ่าสวย อุ้ยประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว มีตู้เหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้สุดยอดไม่มีเหี้ยอะไรเลย <laughs> โอเคครับประตูแม่ง ไม่มีอะไรนอกจากเลือดและความตายเหรอ นี่มัน ปราสาทฉันต้องไปบุกเบิกที่นั่นแล้วล่ะ แต่เดี๋ยว part นี้เราจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ part หน้ากดติดตามรอไว้เลยเจอกันใหม่ part หน้าผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อาจจะกี้นี่กดแล้วกดแล้วไม่น่าจะมาคิดว่าผมไปเลยแกกดแชร์แล้วจำไม่ได้ล่ะ